นาชาพอเหอะ โอ้ ทำอะไรก็ไม่รู้
ทำไมคะ
เป็นพริตตี้เหรอ
ใช
อยากเป็น่พริตตี้เหรอ เป็นรถอะไรครับพี่หญิงครับ
คันนี้นะคะจะอยู่ในโลโก้เจษฎาเทคนิคมิวเซียมนะคะชื่อว่า Messerschmitt KR 200 เป็นรถคันแรกที่คุณเจษฎาเริ่มสะสม
อ๋อ อ๋อคือเป็นรถคันแรกของพิพิธภัณฑ์ที่นี่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ เป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้คุณเจษฎานะคะเริ่มสะสมคันต่อๆไปแล้วก็เปิดพิพิธภัณฑ์อย่างเป็นทางการ
โอ้ แล้ว รถคันนี้นี่มันมีอายุเท่าไหร่แล้วครับคันนี้เนี่ย
อันนี้เหรอ ก็ประมาณยุคซิตี้ 60 60 ขึ้นไปนะคะ 60 ปีขึ้นไป
โอ้โห อายุเท่าปู่ย่าของผมเลย
อ่า
สำหรับรถคันแรกของพิพิธภัณฑ์เจษฎาเทคนิคมิวเซียมแห่งนี้ก็คือ Messerschmitt KR 200 ไมโครคาร์สัญชาติเยอรมันออกแบบโดยเฟน ฟิชเชอร์ อดีตวิศวกรออกแบบเครื่องบินรบ ลักษณะของรถเป็นการผสมผสานระหว่างสกูตเตอร์กับเครื่องบินที่มี 3 ล้อ เปิดประตูโดยยกจากด้านข้าง นั่งได้ 2 คน เนื่องจากว่า Messerschmitt KR 200 เป็นรถสะสมคันแรกของคุณเจษฎา สัญลักษณ์ของเจษฎาเทคนิคมิวเซียมก็เลยเป็นรูปรถคันนี้ด้วยนะครับ
รถคันเล็กๆสีน่ารักน่ารักเขาเรียกว่ารถอะไรคะ
ค่ะ ตรงที่เรายืนอยู่นี้นะคะ จะเป็นรถที่เล็กที่สุดในโลก ยี่ห้อ Mini Contest
อ๋อ
มินิ
ใช่ Mini Contest ค่ะ
ก็คือปัจจุบันเขาเรียกว่ามินิคูเปอร์ใช่ไหม
ไม่ใช่
<laughs> พี่เอาค่ะ
อันนี้เป็นรถที่ทำมาจากไฟเบอร์กลาสนะคะ
อ๋อครับผม
โอ้โห
คันมีขนาดเล็ก แล้วก็ประตูสองด้านนะคะ
อืม
จะเปิดได้เหมือนกัน
มินิคอมเทสไมโครคาร์สัญชาติฝรั่งเศส เปิดตัวครั้งแรกสู่สายตาผู้คนในงานปารีสมอเตอร์โชว์มินิคอมเทสถือเป็นรถไมโครคาร์ที่มีขนาดเล็กที่สุดในโลก ด้วยขนาดความยาวเพียงแค่1เมตร73เซนติเมตรตัวถังผลิตด้วยไฟเบอร์กลาส มี 3 ล้อ ประตู 2 ด้านเปิดไม่เหมือนกัน เนื่องจากถูกออกแบบโดยวิศวกร 2 คนนั่นเองครับ
เป็นรถอะไรเอ่ย
มันมีหวอด้วย
อะไร
รถพยาบาล
ไม่ใช่
รถตำรวจ
รถดับเพลิง
ต้องนชาตอบถูกแล้ว
เออไม่ใช่เย่
ชนะแล้ว
นี่เขียนว่าอะไร
ไหนอะ
Police แปลว่าตำรวจใช่ไห
อ๋อ
หนูก็งงทำไมมันเหมือนรถตำรวจมากเลย
คือเป็น นี่คือเป็นรถตำรวจในสมัยก่อนใช่ไหมพี่หญิงครับ
ใช่ค่ะ
ทำไมลักษณะมันเป็น
แล้วพี่หญิงครับผมถามหน่อยคือ ประตูรถมันอยู่ไหนคะมันต้องมีประตูรถข้างๆนี้มันไม่มีประตูรถนะฮะ
อายุคนั้นประหยัดเหล็กประตูอย่างปัจจุบันมีประตูกี่ประตูคะสี่
อ๋อ มีสี่ประตูครับใช่ใช่ครับ
ใช่ป่ะรถคันนี้ประหยัดเหล็กก็ต้องมีประตูเดียว
โอ
โอ้โห
้
มัน
ประตูก็จะเปิดทางด้านหน้าแบบนี้เลย
เออผมชอบการเปิดประตูรถในสมัยก่อนมากๆเลยมันแนวดีอะมาพี่ไปนั่งด้วยนะชา
ดูสิคะ
เห็นปะประตูรถมันแบบ
เท่มากเลยนัทชาอยากได
เท่เนาะ แล้วพอปิ้ดมาก็เป็นพวงมาลัยได้
เนี่ยค่ะเวลานัชชาปิดประตูนัชชาดึงประตูเข้าไปนะคะพวงมาลัยก็จะเข้าไปชิดพอดีกับตัวคนขับนะคะ
เจ๋งมากเลย
โอ้โห
นี่มีกระจกตรงนี้ด้วยนะชาเสริมหล่อนะชาเสริมสวยหน่อย
<laughs>
ส่องหน่อยวันนี้ทำไมหล่อจังเลยอะเนอะ
แล้วก็ยังมีทางเข้าออกทางข้างคนด้วยนะคะ
โอ้
อะไรเนี่ย ใช่เพราะว่า
โอ้
โอ้โห
กฎหมายเยอรมันในยุคนั้นเนี่ยค่ะทุกคันจะมีนะคะ
นึกถึงแบบเป็นคนดังเลยแบบ เออไม่ต้องแย่งกันนะ
สวัสดีชาวโลก
สวัสดีทุกคน โอ้โหจ้ามากๆเลยฮะ
นัทชาอยากได้รถแบบนี้จัง
อันนี้คือมันเป็นรถของรุ่น BM ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะอันนี้จะเป็น
โอ้
BMW Isetta นะคะเป็นการ
อ๋อคือ B รถรุ่น BM นี่มันมีมาตั้งนานแล้วใช่ไหม
ใช่
โอ้
เป็นการซื้อ license มาค่ะ
อันนี้กี่ปีแล้วอะคะ
ครับ
คันนี้ค่ะกี่ปีแล้ว
คันนี้ก็อยู่ในยุค city เหมือนกันใช่เพราะว่าตรงนี้ก็จะอยู่ในโหมดของ
รถซิตี้เหมือนกัน60 ปีเหมือนกันใช่ไหมครับ
microcar นะคะพวกของนี้จะเป็นเหมือนกันหมดเลย
อ๋อ
จะมีตั้งแต่รุ่นที่เราผ่านมาก็จะมีโทจานไฮเคนแล้วก็
ครับ
BMW Isetta เนี่ย
ผมรู้แต่รุ่น BM รุ่นเดียว
<laughs>
BMW Isetta เป็นรถขนาดเล็กนั่งได้ 1 หรือ 2 คนเท่านั้น รถรุ่นนี้ถูกออกแบบโดยบริษัทผลิตตู้เย็นยี่ห้อ ISO ประเทศอิตาลี ประตูรถจะเปิดจากด้านหน้าคล้ายกับประตูตู้เย็น เวลาเปิดประตูพวงมาลัยก็ติดไปกับประตูด้วยนะครับ BMW Isetta ถือเป็นไมโครคาร์ที่ประสบความสำเร็จมากรุ่นหนึ่งเลยนะครับ
พี่หญิงครับแล้ว มีคนมาดูเนี่ยเคยมีคนอยากจะซื้อรถพวกนี้บ้างไหมฮะ
มีเยอะมากค่ะแต่คุณเจษดานะคะไม่ขายค่ะ
อืม ไม่ขายใช่ไหมครับเพราะว่า
ใช่แต่ถ้าอย่างน้องออกัสบ้านน้องออกัสมีรถสไตล์แบบนี้จะเอามาเสนอขายในพิพิธภัณฑ์เนี้ยได้เลย
อ๋อก็คือ มันก็ห่วงใช่ มันก็ห่วงโอ้ไม่เอาครับ ก็คือเป็นรถคลาสสิกก็คือมันห่วงมันหายากใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืมคือเสน่ห์ของรถคลาสสิกโอ้อันนี้เนี่ยไม่ทำจากเหล็กไม่ทำจากไม้ไม่ทำจากกระดาษแน่นอนฮะดูจากรูป ดูจากวัสดุแล้วเนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่มันนุ่ม
ค่ะ
อันนี้เป็นวีโลเหล็กของเช็กโกสโลวาเกียใช้เหล็กแค่นี้เหล็กเส้นเพราะ
ๆคือเป็นโครงเท่านั้น
ใช่แล้วก็ใช้หนังหรือว่าผ้าไวนิลนะคะของเช็กโก้มาห่อหุ้ม
อืม โอ ใช่เป็นไงนะชายลองจับดูเป็นหนัง
นี่เขาทำเพื่อความประหยัด
ใช
โอ้เป็นหนั่งเป็นหนังทุก
มีกี่ล้อให้ทาย
ทุกอย่างเลย
มีกี่ล้อ
ข้างหลังมันเหมือน
3 หรือไม่ก็4นะคะ
สามล้อใช่แต่ว่าสองล้อหน้านะจะต่างจากรถบ้านเรารถบ้านเราจะมีล้อหน้าล้อเดียว
สามล้อเขาโปะข้าง ใช่ ล้อหน้าล้อเดียวใช่
คันนี้เป็นตัว original นะคะหนังดั้งเดิมเครื่องยนต์ดั้งเดิมส่วนคันต่อไปที่เรียงตามไปทางนู้นก็จะเป็นคันที่เราเอามาบูรณะเรามาซ่อมบำรุงแล้วนะคะ
โอ้โห ครับ อืม
เวโลแรกออสการ์54 เน้นการออกแบบผสมผสานระหว่างเต็นท์และหมวกนักบิน โครงรถเป็นท่อนเหล็กเชื่อมต่อกัน แต่ที่แตกต่างจากรถทั่วไป เห็นจะเป็นตัวถังรถที่คลุมด้วยหนังหรือผ้าไวนิลทั้งคันนี่แหละครับ
อันนี้คือเป็นโซนของรถอะไรครับเนี่ย
พี่หลิงคะ
ด้านนี้นะคะจะเป็นโซนโฟกโซนซีตองนะคะอย่าง
อ๋อคือโฟล์กเนี่ยผมก็รู้จัก
ใช่ด้านนี้จะเป็นโฟก
โอ้โหนี่รถคันนี้นี่
เหมือนรถขายกาแฟเลยไหม
เห็น ตั้งแต่เด็กเลยรถคันนี้เนี่ยนานมากนะ
พี่ออกัสพี่ออกัสต้องมาดูคันนี้ดูสิฮะ
นี่เนาะ
โอ้โห
ใหญ่กว่าหนูอีก
อันนี้เป็นมอริสนะคะ เป็นกระบะ
ไม่เคยได้ยินนะครับรุ่นนี้
ใช่ เป็นรถเมืองนอกนะคะนี่มาดูคันนี้ดีกว่านี่
นี่แต่เนี้ย โอ้เคยได้ยิน นี่ครับจ้าบเลยเอาเครื่องออกมาเลยนะ
ทำไมมันเก่าจังเลยคะ
ใช่ คันนี้เป็นฟาร์โมนะคะ เป็นรถของเยอรมัน เป็นรถที่ทำมาจากอะไรนะชา
อ๋อ
เขามาจากไม้ค่ะ
ใช่ ทำมาจากไม้ทั้งคัน
อ๋อเนี่ยตรงประตูรถเขาเป็นไม้เป็นไม้หมดเลย
พวงมาลัยก็เป็นไม้นะคะน้องออกัส
อ๋อ คือที่เขาทำมาเป็นไม้นี่เขาทำเพื่ออะไรครับ
ประหยัดเหล็กเหล็กแพง
อ๋อ
แล้วก็อันนี้ใช้ได้ฟาร์มนะคะ แล้วที่น้องออกัสบอกว่าเครื่องยนต์อยู่ทางด้านหน้า
เครื่องยนต์ออกมาข้างหน้าเลยใช่ฮะ
ใช่ เพราะว่าวัสดุตอนนั้นน่ะ ในการถ้าสมมติว่าเราผลิตเครื่องยนต์แบบครอบเหมือนปัจจุบันใช่ไหมคะ
ครับ
มันก็จะยุ่งยากกับการรื้อการซ่อมบำรุงใช่
มันคือ มันก็เปลืองด้วยใช่ไหมฮะอ๋อ
อย่างนี้ก็คือ
สมัยก่อนนี่เหล็กคือแพงใช่ไหมฮะ
แพงมากค่ะช่วงหลังสงคราม
โอ้โห สีแดงเลย
ใช่ค่ะ คันนี้เป็นซีตองนะคะ ที่เป็นรถดับเพลิงนะคะ
นี่ของต่างประเทศใช่ไหมครับ
โอ้โห
ใช่ค่ะ เป็นของฝรั่งเศส
โอ้ มานะชามาพี่ได้ข่าวว่ามีบ้านไฟไหม้อยู่แถวนี้ป่ะเดี๋ยว
ใช
พี่จะไปลุย่เอง
ฉี่ใส่พี่อากาศ
อ้าวเอาจะฉีกกันเองแล้ว
อ่ะเราดูรถสี่ล้อกันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูในโซนของรถสองล้อกันบ้างไหมคะ
ครับ รถสองล้อโอเคครับผมป่ะ
ใช่
ไปค่ะ